บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
พิสูจน์ว่าเราถือศีล เดี๋ยวนี้จิตเราบังคับการถือศีลนั้นไม่ให้ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์นี่คือ แบบไหน ของผู้มีศีลละเอียดคำว่าไม่ฆ่าสัตว์คืออะไร เช่นผู้ถือศีลละเอียด ไม่ฆ่าสัตว์นี่ก็คือทำจิต ไม่ให้ตกล่วง ไม่ให้ไปคิดไม่ดีต่างๆเรียกว่าฆ่าสัตว์คิดไม่ดีก็เรียกว่าฆ่าสัตว์ถ้าละเอียดลงไป แต่ถ้าบอกคนธรรมดาที่ เป็นหัวข้อแค่บอกทาง แค่ให้รู้ ให้จำเป็นข้อวัดปฏิบัติแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติอันนี้ก็จะบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ ก็คือไม่ฆ่าไม่ลงมือฆ่าสัตว์อะไรก็ตามอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น แม้แต่บิดใบไม้แม้แต่เหยียบหญ้าแม้แต่ทำกิริยาการทางกายทางวาจาทางใจ อะไรก็ตามที่หลุดออกมาจาก ผู้บำเพ็ญที่เข้าถึงตั้งใจที่จะไม่ให้มันเป็น สิ่งที่ มัวหมองให้จิตใจเรา ว่าเราหลงไปฆ่าหรือตั้งใจฆ่า เราจะหยุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือหยุดแล้วแต่ยังกลับมาเป็นอีก ทำไป3 ปี 5 ปีไม่ทำเลยไม่ฆ่าเลยแต่อยู่ต่อมาอีก7 ปี 8 ปีก็ไป มีเมียมีภรรยาสามีมีลูกจำเป็นต้องได้ฆ่า จำเป็นต้องได้ทำ จำเป็นทั้งสิ้นอันนี้ก็ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะศีล5ศีล8ศีล10ศีล227อะไรก็ตาม แม้ว่าศีลทุกรูขุมขนไม่จำเป็นจะต้องไปจำเอาอะไร คือความดีเป็นศีล ตัดข้อกังวลสงสัย ในการที่ได้ ถือศีลโดย เรียกว่า วิรัติศีล เรียกว่าวิรัติในใจวิรัติเอาว่า ตั้งใจคิดตั้งใจ จะทำสิ่งนี้ไม่ให้มันเกิดอีกเป็นต้น คิดไตร่ตรองทบทวนว่าไม่ทำอีกถ้าทำถ้าเลินเล่อถ้าประมาทก็จะ พยายาม ทำสมาธิขึ้นให้มาก ทำวิปัสสนาพิจารณาให้มาก ทำญาณให้ มีความเบิกบานมีความรู้แจ้งจริง ในทางปัญญา เกิดทางญาณ ทางวิปัสสนาด้วยปัญญาญาณ เกิดผิดจากจิตปกติของเรา ที่เราเคยเป็นปุถุชนคนธรรมดาแต่ตอนต้น พอปฏิบัติธรรมมาหลายปี5 ปี 10 ปีเรามีจิตแตกต่างจากเดิม เราก็รู้จักตัวเองอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในการที่เราจะไปเอา ความคิดที่เรามีอยู่ในอารมณ์ในปัจจุบัน ไม่ว่าเราจะคิดอะไร เราก็ต้องได้รู้ ได้เข้าใจได้รู้แจ้ง ด้วยการเปลี่ยนแปลงนิสัยเปลี่ยนแปลงการที่ติดอยู่มีอยู่ ที่อยากที่เป็นที่ไม่ฉลาดกลับมาฉลาด ที่เหนื่อยมากๆก็กลับไม่ค่อยเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยเลย ตำหนิเขามากๆนินทาติฉินต่อมาเราก็ไม่ได้ทำ เพราะเราทนได้เพราะเราทำได้เพราะเรามีสติขึ้น การเชื่อถือผู้นั้นผู้นี้ไปพิสูจน์เดินทางไปรอบโลก อยากไปนู่นไปนี่เราก็ลดลง พูดไวปากเร็วเราก็ช้าลงมีนิสัยที่แตกต่างจากเดิมเป็นคนละคน อย่างนี้เป็นต้น เราได้ช้าหรือได้ไวเราเป็นแบบนี้เร็วขึ้นหรือว่าช้าหรือว่ากลับไปกลับมาอยู่ เราก็จะได้แนะนำหรือสั่งสอนตนให้อยู่ในข้อมูลที่เราสามารถเหมือนกับ กินข้าวเราก็รู้เองว่าเราอิ่มน้อยอิ่มมาก กินอะไรที่เราผิดสำแดง กินอะไรที่เรากินไม่ได้อีกเราจะเลิกกินกินทีไรก็ปวดท้องทุกที กินทีไรก็รู้สึกมีวินเวียนปวดท้องปวดตัวไปหมดอย่างนี้เป็นต้น ไปอยู่ตรงนี้ก็เป็นไข้ทุกทีอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ การแก้ก็มีมาก เยอะวิธีถ้าเป็นคนธรรมดาไปคิดแก้แต่ถ้าเราเอา หัวข้อสมาธิ ที่เราเพียรมา นั่งไปเรื่อยๆยืนไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆพิจารณาไปเรื่อย หาทางที่จะ ทำวันนี้1 ชั่วโมงพรุ่งนี้2 ชั่วโมงมะรืนนี้3 ชั่วโมงไปอย่างนี้แล้วก็นั่งแล้วมันเหงานอนแก้อย่างนี้มันไม่ง่วงแต่มันทื่อๆมองอะไรไม่เห็นนั่งบื้อนั่งบอดคิดไม่ออก ว่างเกินไปปล่อยวางไม่ออกนั่งไปแล้ว เห็นนู่นเห็นนี่ออกมาก็สลดใจติดอารมณ์อยู่ไม่ออกได้ นั่งแล้วก็มีปิติบ้างเห็นแล้วก็ไม่ลืมคิดว่าดีก็ดีใจ มีอารมณ์ดีใจตลอด ออกจากอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งได้ยากอย่างนี้เป็นต้น แม้ดีใจแม้เสียใจ แม้มองเห็นตาทิพย์หูทิพย์ก็ตาม เราก็ต้องแก้ ไม่ว่าจะมองเห็นทางปัญญา มองเห็นทางตาสัมผัสได้ทางกายวาจาใจ ใครจะมาพูดอะไรให้เรา เราสัมผัสได้ว่าเราเพี้ยนว่าเราผิดปกติว่าเรา น้อยไปยังไม่เก่งกาจสามารถยังไม่ไปหน้ามาหลัง เราก็ต้องพยายามคอมเมนต์ตัวเองอยู่ใน ภูมิของ ปัญญาธรรมปัญญาสมาธิ ปัญญาที่เป็นพลังสติที่อยู่ในหัวข้อ การกระทำการปฏิบัติให้เข้าถึง ไม่ใช่เอาแต่คำพูด ไม่ใช่เอาแต่การจำ ไม่ใช่เอาแต่การหลง คิดหลงเพลินไปแต่ละวันแต่ละครั้งนั่งไป คิดว่าได้นั่งแล้วได้ปฏิบัติแล้วได้ไหว้พระสวดมนต์แล้ว ได้ใส่บาตรแล้ว ได้ไปทำบุญแล้วได้ไปฟังธรรมแล้ว ได้นั่งสมาธิ จนชั่วโมงแล้วเป็น10 ชั่วโมงก็นั่งได้แล้วอย่างนั้นเป็นต้น ถ้าหลงไหล โดยไม่พัฒนา ในข้อมูลว่าทำได้ขั้นไหนแล้วถ้าโกรธอยู่ 100% ลดลงมา60 70 30กี่วันลดกี่เดือนลด กี่วินาทีลดลดแล้วลดเลยไหม หรือว่ายังคล่องอยู่หรือว่ายัง กลับไปกลับมาอยู่วันนี้10 ชั่วโมง โกรธวันนี้10 ชั่วโมงเหนื่อยวันนี้ มีคนมาด่ามาว่าโกรธพรุ่งนี้ไม่โกรธ มะรืนนี้นั่งอยู่เฉยๆก็โกรธ มีความป่วยเกิดขึ้นก็อยากตายอย่างนี้เป็นต้น นี่มีความเจ็บความป่วยก็พิจารณาออกเห็นแล้วก็ได้ยานู้นยานี้ผีบอกอย่างนู้นอย่างนี้ด้วยซ้ำไป อันไหนที่มันแท้จริง อันไหนที่มัน คิดว่าแก้เป็นยาแก้ ในอารมณ์กรรมฐานในอารมณ์วิปัสสนา อันไหนที่มันบรรลุเร็วอันไหนที่บรรลุช้า อันไหนที่ทำให้ตน ยังคล่องอยู่ ยังบื้อยังบอดอยู่ยังเพียรไม่พออยู่ ข้อแก้สิ่งนี้ จะทำวิธีไหน จะทำอย่างไร ดีไม่ดีไปตกเป็นทาส วิญญาณก็ไปรับทรงลงองค์ แล้วก็ไปปัวไปรักษาไปตามญาณดีไม่ดีก็บอกว่าวาสนาเกิดมาต้อง อยู่กับวิญญาณองค์นี้รูปนี้คนนี้ ต้องเป็นผู้ที่จะต้องนำพาเข้าถึงนิพพาน ด้วยวิญญาณนำพา ก็ไปอยู่ร่วมกับดวงวิญญาณก็รับประทับทรง ดีไม่ดีก็สามารถรู้ด้วยจิต บอกให้รู้รับอารมณ์คนอื่นได้ด้วยจิตภายใน ก็หลงอีกว่าเรารู้ว่าเราเห็นว่าเราสามารถกับคนอื่นอีก เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ มันจะมีอยู่มากมาย มันจะมีอยู่เยอะแยะ แต่เราจะสามารถเห็นทะลุเป้า ในจุดบอดสิ่งนั้นเกิดขึ้นไหมหรือจะบอกว่าสิ่งนั้นนำพาดีแล้ว สิ่งนั้นแหละคือกรรมเก่าของเราต้องใช้กันสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่เรา จะต้องทำเป็นกิจของวิญญาณเรา จนเราไปเกิดอีกหลายชาติเราจะเป็นพระโพธิสัตว์เราจะเป็นผู้ที่ วิญญาณเที่ยวว่ายตายเกิดอีก7 ชาติจึงจะสำเร็จเราจะเป็นผู้ ที่มาใช้กรรม เราเป็นผู้ที่จะต้องเป็นผู้ที่ รอเวลา ถึงตอนนั้นแหละคนนั้นมาอย่างนั้นนี้เป็นอย่างนี้ถึงจะสำเร็จหรอกอย่างนี้เป็นต้น สิ่งทั้งหมดทั้งปวงที่ว่ามาและ อีกมากมาย ที่จะสรรหามาได้ ก็ไม่สิ้นสุดกับการ ทำความเพียร ที่รู้จักเศษส่วนของการคำนวณ ของอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ทุกๆอารมณ์ ที่เกิดขึ้นในระหว่างมีชีวิต ชีวิตที่บำเพ็ญอยู่ตลอดเวลา มีสติปัฏฐานสี่เป็นมหาสติ หรือมีสมถะเป็นความนิ่งว่างปล่อยวาง เป็นอาคมขลังที่เล่นแร่แปรธาตุที่เรียกว่าใช้โลกิยญาณเพ่งกรรมฐานเพ่งญาณเพ่งฤทธิ์เพ่งวิชาทำให้สำเร็จตามประสงค์ในโลกมนุษย์ อยากทำอะไรก็บรรลุได้ก็ทำได้ นั่นก็คือข้อมูล ทั้งหลายทั้งมวลที่จะสามารถเข้าใจได้ด้วยตนเองและผู้อื่นมองเรา ก็เข้าใจตามความรู้ของผู้นั้น แต่เราเอง ที่จะทำให้ สมบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสมบัติความคิดสมบัติปัญญา สมบัติภายในภายนอกที่เป็นบุญเป็นกุศล ที่เรียบเรียงมาจากชาติปางก่อนจนถึงปัจจุบัน และเรียบเรียงเป็นข้อวัดปฏิบัติให้มันต้าน อนุมูลอิสระของจิตที่ โชคร้ายจิตที่ปรุงแต่ง ด้วยตัวตัณหาอุปทาน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอะไร ที่เป็นตัวยึดติด ที่เราเข้าไปเป็นจิตตนเอง เมื่อมีวิญญาณชักนำเราไม่รู้ นอนฝันไปตื่นขึ้นมาก็อารมณ์ติดอารมณ์ บอดอารมณ์บื้ออารมณ์ไปตาม จิตที่จดจำมาในนิมิตฝันนิมิต เห็นจริงตาปลอมตาจริงเห็น มองเห็นผีมองเห็นวิญญาณด้วยตาเปล่า มองเห็นโลกกรรมของคนนู้นคนนี้มองเห็น เจ้ากรรมนายเวรของคนนู้นคนนี้มองเห็นตัวเองทะลุว่าเดือนนั้นปีนั้นจะตายจริง เห็นคนนู้นคนนี้เป็นจริงตามนั้น เห็นเลขตัวนั้นออกเลขตัวนี้ออกจริงทุกงวดเห็นแล้วก็จริงก็ชัดแจ้ง บอกเลขบอกหวยได้ทุกงวดก็ตาม บอกปัญหาแก้ปัญหาได้เป๊ะๆคุณไปนี่คุณจะได้เงินคุณไปนั่นความรักคุณจะสมหวัง คุณไปนี่คุณจะถูกคนใส่ร้ายป้ายสีคุณจะมีปัญหาภายหลัง ครอบครัวคุณจะแตกแยกอะไรก็แล้วแต่ คนนี้อยู่ด้วยกันไม่ยืดไม่ใช่สามีภรรยากันนะ อย่างนี้เป็นต้นคุณก็จะเป็นครู ของตนเองหรือให้คนอื่นดูคุณว่าคุณ ถูกยกย่องว่าเป็นอาจารย์ ผู้รู้เป็นผู้ มีสมบัติที่เขาเรียกว่าอาจารย์เรียกว่าบัณฑิตเรียกว่า ด็อกเตอร์เรียกว่าอะไรต่างๆนานา มีสมบัติเกิดมาในโลกสามารถเป็น ผู้รักษาโรคให้หายได้สามารถเป็นพิธีกรที่พูดเก่งที่ตอบโต้ได้เก่ง สามารถเป็นนักจิตวิทยาสามารถเป็นผู้มีวิชาชีพเป็นหนึ่งสาธารณชนยกย่องไปทั่วโลกได้รางวัลโนเบลได้รางวัล ดีเด่นของสังคม อะไรก็ตาม ที่เราคิดว่าเราจะ ให้ปัญหานั้นหมดไปที่ มันเป็นตัวแกนนำ ให้เราได้สมาธิปัญญาที่ดับทุกข์สามารถตรัสรู้ตามได้ไว และสามารถแยกแยะปัญหาได้ไว สามารถดับกิเลสส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่เป็นข้อมูลให้เราเช็คอินตัวเองว่าเราจบแล้วในการเรียน เราจบแล้วในชีวิตนี้ ไม่ต้องดิ้นรนหา ทุกข์มาใส่ตัวเองอีก เราจบแล้วจากปัญหา สาธารณชนปัญหาตนเอง ปัญหาที่เกี่ยวโยง ปัญหาบาปปัญหาจะตกนรกภายภาคหน้า ปัญหาจะไปสวรรค์พรหมหรือไปเกิดเป็นเดรัจฉานตกนรกต่างๆจบแล้ว ก็ขอ บุญบารมีที่ท่านได้บำเพ็ญมาทั้งหมด และพระอาจารย์แม่ ได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติ อนันตชาติ และในชาติปัจจุบันขอกุศลผลบุญนั้นๆจึงเป็นผลให้ถึงท่านพุทธบริษัทสี่ ทุกๆท่านทุกคน ทุกตนทุกดวงวิญญาณ จึงได้สำเร็จสมประสงค์ทุกประการ